ทำไมวะ
น่าผิดหวังสุดๆเลยพี่
โอชิ
Ochymy Toys อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มิไทย
subscribe พวกเราด้วยนะคะ ให้ไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ในปีนี้เลยไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Ochymy Toys ทุกคนวันนี้นะคะเรามากับ แฟนมาเวลจะต้อง ชอบค่ะนั่นก็คือ
หรอ แฟนมาเวลมาเวลมันคือใคร Spider-Man and
เอาอีกแล้ว
Amazing Friend เราจะมาสุ่ม Spider-Man กันนะทุกคนว่าเราจะได้ตัวไหน
อืม
ผมไม่รู้นะว่ามันมีตัวอะไรบ้างเพราะว่าเขาไม่มีรูปบอกเลยอะแต่ข้างหลังจะมีรูปแบบอันนี้นะทุกคนเห็นปะเนี่ยทุกคนมันแต่มันดูไม่ใช่ Spider-Man อะมันดูเป็น Black Panther ปะ
หนึ่ง X ในนี้นะคะทุกคนจะมีสไปเดอร์แมนอยู่สามตัว ตัว original สีชมพูแล้วก็สีดำปะตามอันเนี้ย
มันคือ Miles Morales
อ่ะคืออะไร
Spider-Man มันชื่อ Miles Morales สีแดงคือปีเตอร์ปาร์เกอร์ ส่วนสีขาวคือ Spider-Gwen
เฮ้ย รู้จริง เออ
แต่ฉันบอกว่ารูปข้างหลังมันไม่ใช่
ทำไมเขาไม่เคยดูหนังของตัวสีขาวเลยอ่ะ
สีขาวมันอยู่ในเรื่อง Spider-Man and Spider-Verse ที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันอ่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีแอนิเมชันยังไม่มีหนังออกมา
มีไงก็ไปดูแล้วในโรงหนังไงเป็นการ์ตูนแบบแอนิเมชันที่อยู่ในโรงหนัง
แต่ไม่มีหนังออกมาเป็นคน
เขากำลังคาดว่าจะสร้างครับเรื่อง The Amazing Spider-Man ของ Sony อ่ะ เขาจะเอาตัวเนี้ยกลับมาซึ่งจริงๆคนเนี้ยมันตายไปแล้ว
เป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่เป็นนางเอกของ The Amazing Spider-Man ภาคสองที่มันตกลงไปตายแล้ว Spider-Man แบบเดินไปช่วยไม่ทัน
ใช่อ๋อนี่คือแฟนสไปเดอร์แมนเหรอสีชมพูเนี่ย
จริงๆมันคือถ้าเกิดในหนังอะจักรวาลของ Sony อะมันคือแฟน Spider-Man ถ้าเกิดในการ์ตูนอะในแอนิเมชันเนี่ยมันคือมาจากอีก
อืม
universe หนึ่ง
อ๋อ
มันคือการเปิด multiverse multiverse ดาร์กออก
แล้วตัวสีดำอ่ะประวัติเป็นไงบ้าง
มันคือเป็นสไปเดอร์แมนผิวสี ชื่อไมล์ มอราเลส เขาชื่นชอบสไปเดอร์แมนอยู่แล้วแล้วบังเอิญวันหนึ่งเขาได้เป็นสไปเดอร์แมน
เขาได้เป็นได้ไงอ่ะ
เหมือนกัน
โดนแมงมุมกัด
น่าจะใช่จำไม่ได้แล้ว ให้เขาไปเปิดดูไหมไปเปิดไปเปิดหนังดูไหม
คือคือก็อยู่ในในอีก multiverse หนึ่งถูกป่ะ
ใช่มันใช่ใช่ใช่อยู่อีกจักรวาลหนึ่ง
ตัวสีดำอ่ะ แล้วเขารู้จักกันไหม
ตอนแรกไม่รู้จักกันสุดท้ายก็รู้จักกันเพราะว่าในหนังมันคือมันช่วยกันเพื่อสู้
อืม
มาลองแกะอะไร
เวลาแกะอะไรแกต้องร้องอีทุกรอบเลยอ่ะคิดว่ามันน่ารักเหรอทัศ
ให้ลองว่าอะไร อย่างนี้ไหมล่ะ เงี้ยเหรอ มา เรามาสุ่ม Spider-Man and the Amazing Friends กันดีกว่าครับ นี่คือกล่องที่หนึ่งเดียว โอ้แพ็กเกจเขาแบบดูเจ๋งอยู่นะมันเป็นลายแบบว่าใยแมงมุมอ่ะทุกคนดูดิ
ใช่
แต่แกะไงวะ แกะนะ
แกก่อนเลย
ไม่มีแรง
ฉันอยากได้ตัวสีขาว
ฉันอยากได้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ นี่มาแล้ว มาดูใบก่อน สิ่งแรกที่ต้องทำคือดูใบ ที่มีน้ำมันกับรถเยอะๆ
อ๋อ นี่ไง ตัวที่เขาจะสุ่มได้มีทั้งหมด
นี่ ทั้งหมดเก้าตัว
โห
ตัวแรกคือสไปเดอร์แมนหนึ่งนะครับก็คือสไปดี้ก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์แหละได้เป็นตัวเอกอันนี้คือสไปเดอร์กวินนะอ้าวมันไม่ใช่ว่าคำว่า Ghost Spider วะ
สไปเดอร์ผี
เออหรือมันไม่ใช่กวินเหรอไม่ใช่สไปเดอร์กวินเหรอ แล้วมีเดอะฮักด้วยนะมีเดอะฮักแล้วก็มี นี่จะเป็นสไปเดอร์แมนแบบตัว robot มั้ง
เอ้ย หรือว่าเป็นแมงมุมที่กัดสไปเดอร์แมน
ช่างมันเถอะ แล้วนี่ก็เป็นไมโมโรเลสนะฮะนี่ไงฉันบอกแล้วมันมีแบ็คแพนเตอร์อยู่ด้วยแบล็คแพนเตอร์นะแล้วก็มีมิสมาเวล แล้วก็สไปดี้สองอันนี้น่าเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์แหละเป็นตัวเอกแหละแต่ว่าเป็นคนละท่านะ แล้วก็มีกรีนกอบบินนะครับทุกคน คือได้ตัวไหนก็ได้ที่แบบว่าไม่ใช่กรีนกอบบินนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากได้ตัวฉันอยากได้ตัวดี
โอเค
แล้วมาเริ่มสุ่มกันเลยมาพร้อมยัง
กรีนกอบบินมันไม่ดีเหรอ
มันเป็นตัวร้าย
อ๋อ โอเค
เปิดแล้วนะ
ขอให้แกได้
ได้แหละ
Ghost Spider
มา อ้าวเขามีอีกใบหนึ่ง อ๋อมันแค่คู่มือภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
จบลอนดอนไปเลย
มาให้เวลาสุ่มละ
โอ้โห
โอ้โหชัดเจนเลย
ไม่ต้องส่งแล้ว
ทำไมมัน
ทำไมเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
มันจางเหลือเกิน
ได้โปรดนะคะ คนที่ออกแบบแพ็กเกจกล่องสุ่มช่วยทำให้มันลุ้นขึ้นมาหน่อย
อ่า เออ
แบบให้มันมิดชิดกว่านี้ เฮ้ย ท่านได้ปีเตอร์ปาร์เกอร์
ได้ตัวแรกเลยนะคนตัวหนึ่งเลยนะ
ทำไมแกดูไม่ดีใจอ่ะ
เพราะมันไม่มีความลุ้นเลย
เฮ้ย เจ๋ง ทุกคน
แต่ผมเอะใจนิดนึงว่ะทุกคน
ทำไมอ่ะ
คือตัวที่ได้มาข้างใต้มีรูเห็นปะรูที่เท้าอ่ะมันต้องมีที่ไว้ยืนแต่ในกล่องไม่มีอะไรเป็นฐานให้ยืนเลยนะ
เออจริง พี่ซื้อเพิ่มมันอ่ะ
ซึ่งไอ้รูที่มันยืนเนี่ยมันเหมือนขนมสมัยเด็กที่มันเป็นแท่งยาวๆเป็นกระบอกแล้วแบบเอาจุกไว้ข้างบนเลย
หรือว่าเขาเอามาจากอันนั้นแล้วก็มาใส่แพ็กเกจนี้แล้วก็ขาย
นั่นน่ะดิ มันไม่เลอค่าเลยนะเนี่ยแต่ประเทศเนี้ย เป็นหุ่นเป็นทำมาจากเรซินนะทุกคนมันจะแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆนิดนึง ยืดได้หน่อยๆเออถือว่าใช้ได้ไหม แกว่าใช้ได้ไหมแกะไงวะ อุ้ย หัก อันนี้เราซื้อมากล่องละเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาท
กล่องละเหรอ
ใช่ค่ะ
กล่องละ
ใช่กล่องละ
นี่เขาแอบส่องตรงเนี้ยเหมือนเขาจะได้ตัวเดียวกับแกเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ลืมไปลืมไปลืมไปก่อนลืมไปก่อนไม่ได้ไม่ได้เราต้องซูม เสียงหาย โอเคครับตัวที่หนึ่งได้ปีเตอร์ปาร์เกอร์มา ตัวที่สอง
เขาเอง
โอเค เอามือกดข้างบน ทำไมวะ
น่าผิดหวังสุดๆเลยพี่
ทำไมอะ
เขาจะเป็นคนเปิดเมื่อกี้
กดลงไป กดอย่างนี้เออ
นี่ก็คือ
โอเค ชัดเจน ชัดเจน
เราได้ตัวเดียวกันนะ
ไม่ทำไมตอนซื้อแกไม่แอบส่องก่อนซื้อ
อันนี้เราซื้อมาเหรอ
ซื้อดิ
เอาเราซื้อมาเมื่อกี้นะ
เออสองร้อยห้าสิบ สองอันก็ห้าร้อย
ทำไมเราไม่ส่องมันก่อนพี่ เราได้ตัวเดียวกันมาทำไมอ่ะอาจจะเป็นคนละ multiverse
โอ้โห
อ๋อ นั่นเองทุกคนดูดีๆนะตัวนี้สูงกว่านิดหนึ่งประมาณสองมิลอะ ศูนย์จุดสองมิลลิเมตรนะ
มองยังไงว่าสูงกว่า
เฮ้ยตัวนี้ตีนใหญ่กว่าตัวนี้ตีนใหญ่กว่าเดี๋ยวให้กล้องดูนะว่ามันต่างกันยังไง
ไม่มีความต่างเลยพี่
เหมือนกันแบบ นึกว่าฝาแฝด
เป็นเหมือนมีมใน Spider-Man อะ You am Spider-Man You Spider-Man เคยดูไหมที่มันมีสามตัวที่มันยืนกันอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เซ็ง
เซ็งว่ะ โคตรแย่เลยทุกคน
ไม่เคยเปิดกล่องสุ่มแล้วได้ตัวเดียวกันมันเฟลแบบนี้นี่เอง
ใช่ มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า ผิดหวัง
สองร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยสองตัว เราต้องมันมันเล่นอะไรได้บ้างอ่ะทุกคนมันทำอะไรได้บ้างเราตั้งโชว์เดียวเหรอสู้กันได้ไหม
ไม่น่าได้แล้วพี่
ไม่อยากให้มันสู้กัน
มันไม่น่าส่งกันท่านั้นนะมันแปลกๆนะ
อดได้ตัวสีชมพูเลยจบกันเลยอ่ะทุกคนจริงๆมีตัวอื่นที่น่าได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะแต่ว่าเขาน่าจะเอาสไปเดอร์แมนมาเยอะสุดอ่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใครๆก็อยากได้
เออเขาอยากให้คน happy มั้งเขาบอกว่าเราดวงดีนะได้ตัวเอกสองอันเลย
อืม
แถมท่าเดียวกันซะด้วย
ใครอยากได้นะคะติดต่อมาได้เลยค่ะที่ at oppa studio
อืม
ขาย
เออขายเลย F ที่สองร้อยห้าสิบบาทราคาทุน
อ๋อ
ไม่ต้องไปสุ่มไงถือว่าคุณได้ตัวเอกแล้วอะ
นั่นดิ
เออสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวม อี เอ็ม เอส นะทุกคน เนี่ยแหละครับทุกคน ก็เป็นการสุ่ม Spider-Man and Amazing Friends ครับเป็นไงล่ะได้ Friends มาแบบ Amazing ไหมล่ะแต่ถ้ายังคาใจนะรู้สึกว่าไอ้ข้างใต้เนี่ยมันปุ่มแบบมันต้องไปเอามาจากของอะไรสักอย่างแน่ๆเลยว่าขาย
อืม ใช่ คน
โอเคครับทุกคน ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อยากให้เรามาสุ่มสไปเดอร์แมนใหม่ก็ทำให้ยอดวิวนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ถึงหนึ่งล้านวิวนะครับเราจะซื้อมาทั้งหมด สิบอันเลย
ถ้าคลิปไหนถึงหนึ่งล้านวิวเราซื้อนะว่าสิบกล่อง
ใช่เราจะซื้อมาแบบเปิดให้แบบแพ็กเกจชุดใหญ่
อืม จัดไปค่ะ
สิบล้านวิวเหรออ๋อหนึ่งล้านวิวอ๋อโอเคครับทุกคนก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ล้านวิว
subscribe พวกเราด้วยและอย่าลืมกด มันช่องกูดีกว่าโอเคแล้วเจอกันใหม่กับช่วง
โอเค
โอชิมิ
มีทอยวันนี้เวลานะคะทุกคน บ๊ายบาย พาร์ท
อุ้ยลืมไปเขาจะซื้อต่อดีกว่า ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพื้นเราทำด้วยเบาะอย่างดีไม่มีทางกระแทกแน่นอน
หัวหลุดแล้วพี่
อ้าว เอาไป
เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหูจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ไปเลยคอมเมนต์ไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe